ค่อยๆม้วนเอา มันบ่นั่นดอก มันบ่มี เฮ็ดค่อยๆ มันก็บ่หล่น นั่นแหละ รูดรอบเดียว ทางนี้ก็ปัดออกเนี่ย นี่มุมทางนี่ ใต้ตีนนี่ เลาะมุมน่ะแม่นเบิดล่ะ
จักมันมาแต่ไส
จัก บ่มีอันนั้นเข้ามันก็เฮ็ดได้เด้ ใยแมงมุมน่ะ เบิ่ง หัวเตียงนี่ก็บ่ได้นั่นออกจักเทื่ออีกเอ้ย มาดูดออกได้ขอบหน้าต่าง อันนั้นออกซะก่อน มันสิผุ ดึงออกจากไม้กวาดนั่น ดึงไปใส่ถังหั่น โอ้ย ผู้บ่าว เปลี่ยนที่นอน ปัดหยากไย่ ดูดฝุ่น คือแสบดังแท้ คือแสบฮูดังอีกวะ
จักแล้ว อยู่คือบ่เห็นเป็นหยังจักเทื่อ
มันสิเป็นหวัดต่อบ่ เนี่ย เฮ็ดจั่งซั้นไม้กวาดหักเลย กวาด หน้าเทิงผ้าม่านน่ะ เห็นบ่นะ กวาดลง
สิได้ดูดอีกแล้วนี่
อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นแม่ ไม้กวาดกูก็หักเลย กวาดไปสินะบิ๊ก ปัดสิไปจั่งซี้ นั่นน่ะ เห็นบ่นะ เออ นั่นละ แม่นเบิดละ มันมาเฮ็ดฮังใส่ไวแท้เด้ ใยแมงมุมก็ได้ในหลังตู้นั่นเนาะ
ใส่หัวมันอีกหัวหนึ่งอยู่ไส
อยู่โต๊ะหั่นเด้ ก็ยังบอกว่าอยู่โต๊ะ เปิดดูดเลาะขอบหน้าต่างหั่น หลายแท้เด้
เปิดออกนะ
พุ้นน่ะ โอ้ โพดโพ ห้องนอนบิ๊กนะคะ เปิดออกก็จะเห็นทุ่งนานะคะ
แต่เอาหัวนั้นให้ในอยู่ไส เขาก็บ่เห็น
อยู่โต๊ะนั่นล่ะ โต๊ะคอม สายไฟมึงหัน เอาอันน้อยหั่นเข้า ว่าอยู่นี่ ดูดเลาะซอกขอบหน้าต่าง ขี้มีแต่ขี้เกียจมันล่ะ มันผลึก บ่ยับออกบ่ โต๊ะเครื่องแป้งหั่น ดูดออกแน่นี่ อันใดเบิดก็เก็บไปถิ่มเลย
หยัง
เลาะเลย อันใดบ่ใช้ก็เก็บออกไปถิ่ม ยาสีฟัน ยังอยู่บ่ ทางใต้หั่น มันบ่ยับเตียงออก
หยัง
บ่ดึงเตียงถอยลงจักหน่อย ดูดทั้งหัวนั่น ฝุ่นหลาย พัดลมน่ะก็มาดูดออกแน่ พัดลมน่ะฝุ่นหลายแท้ ถอดปลั๊กไฟออกเด้อ ดูดนั่น
ยังบ่
ทำความสะอาดห้องนอนแต่เช้านะคะ ข้าวสุกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสายข้าวกันนะคะ แล้วค่อยมากินกาแฟนะคะ ข้าวสุกแล้ว อุ่นแกงหน่อไม้นะ FC แกงหน่อไม้เมื่อคืนนะคะ ทุนใส่เห็ดขม ใส่ยอดฟักทองนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ